ดูเหมือนจีนกำลังขยายขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ ภาพจากดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นสิ่งที่นักวิจัยกล่าวว่า เป็นฐานยิงขีปนาวุธแห่งใหม่ในภูมิภาคซินเจียงของจีน สหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกันได้เผยแพร่รายงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนักวิจัยกล่าวว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกว่าจีนกำลังขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ มีการตั้งคำถามถึงคำสัญญาของปักกิ่งในเรื่องยุทธศาสตร์การจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ มันเป็นฐานแห่งที่สองในประเทศจีนที่ถูกเปิดเผยในเดือนนี้ หลังจากพบอีกฐานหนึ่งระหว่างการก่อสร้างที่มณฑลกานซู ซึ่งอยู่ใกล้เคียง กระทรวงต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมของจีนยังไม่ออกมาแสดงความเห็น สื่อจีนบางสำนักไม่ยอมรับข่าวนี้ โดยบอกว่าเป็นฟาร์มกังหันลม